มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่น Knight กันต่อนะครับไป
แล้วดูจุดเกิดแต่ละจุด
let's go กันดีกว่าก็ หา Knight ดีกว่าช่วงนี้ Knight ไล่ไม่ค่อยเกิดเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
มันก็เกิด มันก็เกิดดีแหละแต่มันสว่างเกินไป
หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะหรือว่าเป็นที่แบบสว่างด้วยไหมแต่จริงๆสว่างก็เจอ Knight นะครับแต่บางตาคือไม่เจอจริงๆเลยนะ
เนี่ยสมองมา
เหมือนโซนหน้าโมเขาบวกกันนะไปเดี๋ยวเราไปเล่นเลยก็แล้วกันนะ
ใจเย็นใจเย็นคุณไม่มีคนตาม
ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ เจอละ ลวงหนึ่ง ลวงอีกตัวนะโอ้โหบอทบอทยิงผม
คุณคุณระวังระวัง ระวังบอท
โอเค โหแล้วบอทอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวเคลียร์บอทให้เล่นเลย
โอเค thank you
เออเออเดี๋ยวเคลียร์บอทให้
มันน่าจะมีอีกนะมีเสียงอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
เออเล่นเล่นไป
ผมเล่นเลยนะ น่าจะเหลือตัวสุดท้ายมั้ง อยู่ตรงหินนะ
โอ้โหแล้วคุณวิ่งไปไกลอีกอะ
ใช่ใช่
เออเออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเน็ตอะ
ผมล็อกอยู่ข้างบนผมอยู่บนสะพานแตก
เล่น option กันเดี๋ยว น่าจะโดนนะ ลูกนี้ก็น่าจะโดน ถ้ามันหนีซ้ายโดนแน่ ไปผมเล่นก่อนนะผมว่ามันเจ็บหนักแล้ว เอาเขากระโดดเฉยเลย <laughs> โอเค เซตไหนเปล่า ไม่ไหนวะแต่ว่าโอ้โหเซตเซตใหญ่ด้วย
อุ้ยโอ้โหได้ไงคุณผมตายไหนตกอยู่
เดี๋ยวผมแก้แค้นให้เดี๋ยวแป๊บนึง
สองตัวบ้านกลางเพื่อน
บ้านกลางบ้านกลาง
โอเค
กลางบ้านกลางสองตัวเลย
แป๊บนึง
กำลังวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมาแล้ว ด้านในเพื่อนน่ะตรงนั้นเนี่ย
โอ้โหยิงไม่ตายเฉย
มากเจ็บมากหลังเต็นท์ขาว
โอเคครับ
มีเต็นท์ขาวอีกตัวหนึ่ง
มันถอดไหนไปแล้วถอดไหนอีกแล้ว
เต็นท์ขาวเต็นท์ขาวเต็นท์ขาวคู่
โผล่มาให้ยิงเลย
มีเต็นท์ขาวคู่อีกตัวหนึ่งเออนั่นแหละคุณ
เจ็บ เจ็บเปล่าวะไม่รู้
หลัง
ไม่ตาย
อะ
ตาย
ไม่ตาย
ผมเล่นนะ โอ้โหมันถอดไนท์ไปแล้วไอ้ตัวนี้
เกือบตายนะไอ้เต็นท์ขาวเกือบตายเจ็บมากเลย
คุณเต็นท์ขาวละ
อ่ะฮะ ตายหนึ่ง โอเคหมด
สวย
ไปเก็บของออกเลย โอ้โหทุกคนได้มานิดหน่อยเองนะครับได้มาเก้าแสนห้าขนาดผมว่าผมยิงไปตั้งเยอะนะแต่มันไม่มีไนท์นี่แหละมันก็เลยได้น้อยนะครับถ้าเจอไนท์เออมันน่าจะแบบ ล้านสองล้านได้นะครับ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าเล็กนี่กระเป๋าสีสี่นี่นี่ว่าไปเอาจากศพมาก็นั่นแหละทุกคนไม่รู้ทำไมช่วงนี้ผมรู้สึกได้น้อยน้อยมากๆเลยนะหรือมันไม่มีของแดงก็ไม่รู้นะเออแต่เราไม่ได้เปิดเซฟจริงแหละ